หลังจากที่พระเอกนั้นสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาต่างๆในดินแดนร้อยราชวงศ์ได้ในตอนนี้พระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปสถานที่ที่เขานั้นจะต้องมุ่งเดินทางไปมันก็จะเป็นดินแดนเปยเทียนนั่นเองซึ่งพระเอกก็คิดจะมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นนะครับเพื่อทำการขยายกิจการต่างๆของเขาเพื่อที่ทุกคนจะสามารถมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ด้วยในตอนนี้พระเอกก็เลยได้กล่าวขอลากับทุกคนไปนะครับถึงแม้ว่าทาสดำอยากจะขอมุ่งเดินทางไปกับพระเอกก็ตามนะครับแต่พระเอกก็ได้บอกให้ทาสดำนั้นคอยดูแลรักษากิจการต่างๆในดินแดนร้อยราชวงศ์แห่งนี้ถ้าเกิดว่าตัวเขาสามารถเปิดเส้นทางไปยังดินแดนเปยเทียนได้อย่างปลอดภัยได้สัญญาว่าจะกลับมารับทุกคนอย่างแน่นอนซึ่งทุกคนก็ต้องตอบรับในคำบอกคำพูดของพระเอกไปเหมือนกันนะครับพวกเขาก็เชื่อมั่นในตัวพระเอกว่าพระเอกจะสามารถทำได้แน่ๆหลังจากที่พระเอกได้กล่าวลากับทุกคนไปแล้วเรียบร้อยเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ในทันทีซึ่งในการเดินทางในครั้งนี้พระเอกก็ไม่ได้มุ่งเดินทางไปคนเดียวเท่านั้นนะครับก็ยังมีท่านโสจากหอโอสถหอสายเลือดและก็สาวสวยประจำตัวแม่นางเชียนเชียนนั่นเองนะครับพวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางไปยังดินแดนเปยเทียนในทันทีซึ่งในการเดินทางของพวกเขาในครั้งนี้ก็ผ่านมาระยะเวลาหลายวันนะครับกว่าจะมุ่งเดินทางไปถึงดินแดนเปยเทียนก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้มาหยุดอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งเป็นทะเลสาบอันดับ 3 ของดินแดนเปยเทียนที่มีเรื่องราวมากมายในอดีตนั่นเองนะครับโดยท่านผู้โสจากหอยาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปในอดีตนับพันปีที่แล้วทะเลสาบแห่งนี้เคยกำเนิดบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆขึ้นมาบุคคลคนนั้นไม่มีใครกล้าแม้แต่กระทั่งที่จะคิดเป็นศัตรูเลยแม้แต่น้อยฉายาของเขามีฉายาว่าบุตรแห่งสวรรค์มีสายเลือดมังกรเทพเจ้าอีกด้วยในตอนนั้นเองก็ทำให้แบบไม่มีใครที่จะกล้าคิดจะต่อกรต่อสู้เลยนะครับแต่ในจังหวะที่ตัวเขานั้นประมาทตัวเองเกินไปบุกไปยังดินแดนต่างๆเพื่อทำการยึดครองดินแดนอื่นๆแต่ดันไปเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าจึงทำให้ตัวเขาถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บมานะครับสุดท้ายก็ไม่สามารถทนพิษของบาดแผลได้และก็ได้ตายลงไปที่สุดพลังจิตวิญญาณของเขาได้หลอมรวมเข้าไปในทะเลสาบนี้คอยปกป้องอันตรายต่างๆที่มาจากดินแดนอื่นๆนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวในอดีตที่เคยได้กล่าวเล่ากล่าวขานกันมาแต่ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสี่กำลังมุ่งเดินทางไปกันต่อในตอนนั้นเองก็ได้มาเจอกับท่อมโสคนหนึ่งก็ได้พุ่งมาอย่างความรวดเร็วนะครับเขานั้นก็ยังได้รับบาดเจ็บมาอีกด้วยพุ่งผ่านกลุ่มพระเอกไปจึงทำให้กลุ่มพระเอกที่เห็นเช่นนี้โดยเฉพาะท่านโสจากหอยาตัวเขาก็มีข้อมูลมากมายต่างๆนานานะครับพอรู้ได้เลยว่าชายชราคนนี้เป็นคนที่มาจากดินแดนเปยเทียนอย่างแน่นอนเป็นคนที่มาจากนิกายใหญ่แน่ดูจากความแข็งแกร่งความสามารถก็อยู่ในระดับกษัตริย์ขั้นกลางกันเลยทีเดียวนะครับผมแสดงว่าคนที่ไล่โจมตีพวกเขามันจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่พวกเขาได้พูดจบลงไปเท่านั้นแหละกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนักรบสาวกลุ่มหนึ่งก็ได้มุ่งเดินทางผ่านมายังสถานที่แห่งนี้พอดีนะครับจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของกลุ่มนักรบสาวก็ต้องรีบพาทุกคนหนีออกมาจากที่นี่ก่อนนะครับก็ไม่อยากจะมีเรื่องแต่อย่างใด ในตอนนี้พวกเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วพอได้เห็นกลุ่มพระเอกผ่านมาก็เลยรีบตามกลุ่มพระเอกไปนะครับจนพระเอกถึงแม้ว่าจะหนีออกไปจากที่นี่ก็ตามแต่ไม่สามารถหนีรอดได้อยู่ดีนะครับพวกเขาก็ได้บันหนักหน้าและก็หยุดกลุ่มพระเอกเอาไว้ซึ่งมาที่นี่ก็ไม่ได้คิดที่จะเป็นศัตรูกับพระเอกแต่อย่างใดนะครับพวกเขาแค่อยากจะถามเกี่ยวกับข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าเห็นชายชรามุ่งเดินทางผ่านมายังสถานที่แห่งนี้หรือเปล่าจึงทำให้พระเอกถึงแม้ว่าอยากจะเข้าโจมตีต่อสู้นะครับพร้อมบวกเสมอนะฮะแต่ทว่าท่านผู้ชมจากหอยาก็พอจะรู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับก็ไม่อยากที่จะให้พวกเขานั้นมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มใดเลยแม้แต่น้อยเพราะท่านอุโสจากหอยาก็เลยได้หยุดพระเอกเอาไว้กล่าวบอกกับกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนั้นไปว่าชายชราคนที่พวกท่านกล่าวถึงพวกเรานะ่ะผ่านกับพวกเขามาก่อนหน้านี้เก่งว่าเขาก็คงจะมุ่งเดินทางไปได้ไม่ไกลถ้าเกิดว่าพวกท่านตามไปก็คงจะสามารถตามทันได้แน่ๆในตอนนี้จึงทำให้พวกเขาที่ยินคำพูดนะครับก็ได้เชื่อนะครับแต่ก็ได้กล่าวขู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าโกหกพวกเจ้าจะโดนเล่นงานโดนดีแน่ๆก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางตามชายชราคนนั้นไปเหมือนกันนะครับจึงทำให้พระเอกได้เห็นเช่นนี้ตัวเขานั้นก็รู้สึกสงสัยมากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และกลุ่มคนพวกนั้นเป็นใครมาจากไหนโดยทำโสจากหอยาก็พอจะรู้เรื่องราวทั้งหมดมาอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับกลุ่มข้อมูลของกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนั้นเขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่ากลุ่มนักรบสาวกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อ200 ปีก่อนเป็นกลุ่มที่คอยควบคุมกฎต่างๆในดินแดนเปยเทียนแห่งนี้คนที่คิดต่อต้านคิดขัดขวางคนพวกนั้นก็จะถูกโจมตีเล่นงานจัดการฆ่าทิ้งไปหมดถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูลใหญ่ๆเป็นใหญ่เป็นโตมาจากไหนก็ตามนะครับแต่กลุ่มอิทธิพลนี้เป็นกลุ่มที่เหนือกว่ากลุ่มอื่นๆในดินแดนเปยเทียนแห่งนี้เลยก็ว่าได้ในตอนนี้ก็ทำให้เพกทีนก็ยิ่งสงสัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มอิทธิพลกลุ่มนี้เพราะตัวเขาก็คิดว่ามันเป็นกลุ่มที่โหดร้ายโหดเหี้ยมและก็เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเกินไปนะครับจึงทำให้พระเอกก็ไม่พอใจมากๆนะครับในตอนนี้ก็ได้กล่าวขอลากับทุกคนตัวเขาก็อยากจะมุ่งเดินทางตามไปดูเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ในตอนนี้ก่อนที่พระเอกจะได้มุ่งเดินทางตามกลุ่มสาวกลุ่มนั้นไปนะครับและก็ได้บอกให้ทำโสจากหอยาหอสายเลือดและก็แม่นางเฉียนเฉียนมุ่งเดินทางไปที่ดินแดนเปยเทียนก่อนเดี๋ยวเขานั้นก็จะตามไปที่หลังเหมือนกันนะครับพวกเขาก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกพูดมุ่งเดินทางกันไปต่อในทันทีทางด้านของกลุ่มนักรบสาวหลังจากที่มุ่งเดินทางตามท่านโสท่านนี้มาแล้วนะครับพวกเขาก็ได้ตามมาจนทันจนได้ซึ่งท่านโสท่านนี้ก็ได้รับบาดเจ็บมาหนักพอสมควรนะครับจากการถูกไล่ล่าจากการโจมตีของกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้ซึ่งพวกเขาที่ตามมาเหตุผลหลักๆก็ไม่ยากนะครับมาที่นี่เพื่อมาอยากได้สมบัติประจำตระกูลมังกรของท่านโสคนนี้นั่นเองนะครับและเนื่องด้วยที่ท่านโสคนนี้ไม่ยอมมอบให้แก่พวกเขาก็เป็นเหตุผลที่พวกเขาบุกเข้าโจมตีเล่นงานนั่นเองนะครับแต่ทว่าท่านโสคนนี้ก็ไม่ได้คิดที่จะยอมอยู่แล้วสมบัติประจำตระกูลของเขา ไม่ยอมที่มอบให้ใครไปง่ายแน่นอน ถ้าเกิดว่าจะต้องตายในวันนี้ข้าก็จะลากคอพวกเจ้าให้ตายไปกับข้าเหมือนกัน ก่อนที่เขาเองจะทำการเปิดใช้รูปแบบพลังของเขา ในการเข้าโจมตีต่อสู้กับกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้ไปนะครับ แต่ถึงแม้ตัวเขาจะใช้รูปแบบพลังทุกรูปแบบไหนก็ตาม ไม่สามารถทำอะไรกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้ได้อยู่ดีนะครับ กลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้แข็งแกร่งมากๆ พวกเขาสามารถป้องกันการโจมตีของท่านโสคนนี้ได้ และก็ยังเปิดใช้รูปแบบเทคนิคพลังรูปแบบระดับ 8 เพื่อเข้าโจมตีท่านโสคนนี้เพื่อปิดฉากอีกด้วยนะครับ แต่ว่าท่านโสคนนี้ก็ไม่ได้ยอมเหมือนกัน ตัวเขาเองก็เอาจริง โดยเปิดใช้รูปแบบพลังของเขานะครับ เป็นการควบคุมกระเบนปีศาจของเขา ในการเข้าโจมตีกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้ไปนะครับ ซึ่งการโจมตีของเขาก็เรียกเลยว่าแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ เป็นการโจมตีแบบว่ารูปแบบสัตว์อสูรปลากระเบนแห่งทะเลสาบแห่งนี้นะฮะในการเข้าโจมตีกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้ไปนะครับ ก็สามารถป้องกันต้านพลังกันได้อย่างสูสีกันเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ ทางด้านกอมเพชรที่ได้ตามมาถึง ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับพระเอกก็รู้สึกทึ่งเหมือนกัน ในด้านความแข็งแกร่งของท่านโสคนนี้ มีความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับกษัตริย์ขั้นกลางเท่านั้น แต่ก็สามารถโจมตีปะทะพลังกับกลุ่มนักรบสาวกลุ่มนี้ได้ท่านโสคนนี้ก็เรียกกันเลยว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับผม ในตอนนี้พระเอกก็ทำได้เพียงแค่ดูสถานการณ์ไปห่างๆเท่านั้น คอยมีโอกาสตัวเขาก็จะพุ่งเข้าไป ในการแทรกแซงการต่อสู้ของทั้งสองกลุ่มนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 381 นะครับกำลังสนุกมันๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้ โอเคนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็จะมาใหม่ในวัน อาทิตย์หน้าเลยละกันนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย